สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋ามาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ ก็มาสรุปผลของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋ามาสรุปผลสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะจำปาสักออกสามสี่บนศูนย์สามล่างนะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าหนึ่งเก้านะคะ ของเมื่อวานนะคะ พี่น้องจ๋าของเมื่อวานนะคะ พอพอปล่อยนะคะ พอปล่อยมาเลยนะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งเก้านะคะ แต่ก็มาของจำปาสักของจำจำปาสักมานะคะสามสี่นะคะสามสี่สี่สามสูตรเม็ดเดียวมาอยู่นะคะ วิ่งมานะคะ เด่นมานะคะ พี่น้องจ๋าก็สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็มาหนึ่งคู่นะคะ มาหนึ่งคู่นะคะ ก็ดันไปอยู่ข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋าดูดูดูโอ้ย ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ลมพัดกระจัดกระจายหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อกี้สต็อปไว้นะคะ พี่น้องจ๋าก็สรุปนะคะลาวสตาร์หลุดนะคะลาวสตาร์หลุดแต่ไปไปเม็ด ไปสูตรวัดใจมาอยู่นะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะ มาอยู่นะคะ แต่ว่าก็มาหนึ่งคู่จำปาสักนะคะ มาจำปาสักนะคะ บนเนาะเลขวิ่งเลขเลขวิ่งเลขเด่นมานะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ มาหนึ่งคู่นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็หลุดเลยนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็ไปตามต่อของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋ารับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไปตามของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนสามนะคะ ปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ ลมมาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ๋าแนวทางลาวสตาร์นะคะ บวก ลาวจำปาสักนะคะ จ่อให้บนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า สูตร หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็คือจะเจาะวิ่งรูดให้นะคะพี่น้องจ๋า เด่นนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เด่นหนึ่งนะคะ วิ่งหกนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ หนึ่งกับหกนะคะ ก็จะวิ่งรูดให้เลยนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้านะคะจะมาอีกไหมหนึ่งเก้าเนาะ ชอบนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกคู่นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะอย่าลืมตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมตัวกลับนะคะแอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีโชคดีทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ